สวัสดีเพื่อนๆครับวันนี้มีของดีมาฝาก ห้า คันครับ หนึ่งเซตเป็นในส่วนของหัวตอนเดียวนะ เป็นกระบะตอนเดียวโตโยต้าทั้งหมดนะ และเป็นกระดาษดัดกระบะดัดแปลงที่เป็น cargo box นะครับ และเป็น cargo box มีทั้ง cargo box เปิด สาม ทาง เปิด สอง ทางมีหมดเลยอ่ะคันแรกกันเพื่อนมาดู เจ็ดแปดแปดสาม นะครับเนี่ย คันนี้ผมเคยทำรีวิวไว้อยู่ชุดหนึ่งนะ คันนี้ผมแจ้งราคาไปเลยสามสามเก้านะสามสามเก้านะครับใครอยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมทักมา คุณจะได้มาครบเลยสองดอกนะครับนี่ ไม่แค่ เจ็ดหมื่นกับเก้าสิบเก้ากิโลเมตรที่ใช้ไปนะครับ เกียร์เดินหน้าหก speed เพื่อนๆนี่เลย แล้วที่สำคัญเป็น cargo box ความสูงน่าจะประมาณเมตร ผมว่าไม่เกินเมตรหกสิบนะเปิดได้สามทาง สามทิศทางตามที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยนะครับ เนี่ย คือเปิดได้รอบทิศทางเลยนะครับเนี่ยปล่อยทิศทาง นะครับส่วนพื้นเป็นเหล็กซิงค์นะธรรมดา อ่ะนี่ภายใน สวยงาม คันนี้เป็นปียี่เป็นปียี่สิบเอ็ดนะครับเนี่ยปียี่สิบเอ็ดนะครับ รถเป็นตู้บรรทุกเลยลงเล่มให้เรียบร้อย สองจุดสี่ ดีเซล หนึ่งร้อยห้าสิบม้าลำดับที่หนึ่ง ก็ใครสนใจก็ทักมาครับเดี๋ยวผมส่งรายละเอียดให้คันที่สอง cargo box เช่นกัน แต่เปิดท้ายอย่างเดียวคันนี้เพิ่งมาราคายังไม่ออกห้าสามเจ็ดศูนย์ คันนี้มีไฮไลท์คานหน้ามาอันนี้ผมแจ้งไปเลยนะครับราคาผมบอกเลยเป็นราคาพิเศษแน่ถ้า ลักษณะรถออกมาแบบนี้นะ อ่ะ นี่ ดูเลย สวยงามเพื่อนๆนะครับ เลขมาอยู่ที่หนึ่งแสนกับเจ็ดหมื่นสี่พันกับแปดร้อยแปดกิโลกุญแจได้มาหนึ่งพวงครบเลยหนึ่งชุดสองดอก เกียร์เดินหน้าหก speed เพื่อนๆเออสวยงาม เป็นกล่อง cargo box ทรงสูงประมาณเมตรเก้าสิบได้ ผมว่าเมตรเก้าสิบนะได้ได้ใช่ <coughs> สูงเอาเรื่องเลยเมตรเก้าสิบได้ครับเพื่อนเนี่ยจะเป็นแบบนี้อันนี้คือกล่อง cargo box แท้เลยนะครับ พื้นเรียบเป็นอลูมิเนียม นะครับ พื้นเรียบอลูมิเนียมอ่ะมาดูคันนี้ได้ล้อผ่ามาด้วยนะ ล้อผ่าเสริมแหนบแล้ว <coughs> เอกสารครับคันนี้ ปียี่สิบครับคันนี้ปียี่สิบเนี่ยปียี่สิบครับสองศูนย์สองศูนย์เป็น ตู้บรรทุกนะครับ สองจุดสี่ ดีเซล หนึ่งร้อยห้าสิบม้าลำดับที่หนึ่งนะครับใครสนใจคันนี้ก็ ทักไลน์ ไอ ดีอยู่ด้านหน้านี้มาได้เลยนะเพื่อน นะครับ คันที่สามจะเป็นในส่วนของทรงสูงเลยอ่ะมาดูกันห้าแปดเจ็ดสอง อ้าวดูนะครับ น็อตเดิมคานเดิม ไม่มีแก่นะ